สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ไบร์ นรภัทรยอมรับอัพค่าตัวยันสมเหตุสมผลลั่นเตรียมมีซิงเกิลเป็นของตัวเองรักแฮปปี้ไม่กดดันเปิดตัวแฟน อัปเดตชีวิตนักแสดงหนุ่มไบร์ นรภัทรวิไลพันธ์เดินสายงานไม่พักจนหลายคนทักโทรมไปหรือเปล่าก่อนแจงกระแสข่าวดังแล้วอัพค่าตัวพร้อมเปิดใจความรักหลังเปิดตัวหวานใจนอกวงการโดยใบทอให้สัมภาษณ์ในงาน Alice in Borderland Fan Event ที่ลานหน้าร้านทิมฮอตัน3ย่านมิตรทาวน์ช่วงนี้ออกงานถี่ทุกวัน ใช่ครับทุกวันมันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่าไม่ไหวต้องพักคือมันจะมีช่วงได้พักอยู่แล้วหลังปีใหม่กว่าจะกลับมาถ่ายละครก็มีเวลาอีกอย่างผมนอนพอ6 ชั่วโมงการพักผ่อนของเราคือนอนล้วนๆถึงบ้านนอนตลอดไม่ทำอะไรเลยพองานเยอะสุขภาพเป็นอย่างไร คุ้มอยู่แลกไปก่อนเรายังหนุ่มยังแน่นทำได้ก็ทำไปก่อนถามว่าตรวจสุขภาพบ่อยไหมไม่เลยครับไม่ได้ตรวจเลยแต่คิดว่าควรต้องไปตรวจบ้างครับใช้หน้าตาหากินต้องบำรุงขนาดไหน บำรุงแค่หลังอาบน้ำตื่นเช้าครับถ้าว่างเราก็จะเข้าคลินิกผมว่าเราก็ใช้งานมันหนักอยู่กระแสว่าเปรี้ยงจนค่าตัวอัพขึ้น เอาจริงๆมันไม่ได้อัพค่าตัวน่าเกลียดคือเพิ่มงานเพิ่มเงินด้วยทุกอย่างเหมือนเดิมอัพค่าตัวอย่างเดียวก็เพิ่มเนื้องานด้วยสเกลงานก็จะใหญ่ขึ้นจากไปโชว์ตัวก็จะมีร้องเพลงเล่นเกม เดี๋ยวนี้ดาราทุกคนต้องร้องเพลงได้ไม่ต้องร้องได้ก็ได้แต่ถ้าผมเป็นลูกค้าผมก็จะเลือกคนที่ร้องเพลงได้ไม่ได้เกิดมาร้องเพลงเพราะไม่ได้ชอบร้องแต่ก็ต้องทำอาชีพเรา entertain คนอื่นแฟนคลับลูกค้าต้องเอาให้อยู่สักวิธีของเราเราถนัด จริงๆไม่ครับแต่ทำไปเรื่อยๆก็เริ่มชอบปีหน้ามีซิงเกิลแน่นอนจริงๆคุยกันไว้ว่ามกราคมครับแต่ไม่น่าทันละเป็นซิงเกิลเดี่ยวแล้วก็จะมี featuring กับศิลปินท่านอื่นนิดหน่อยผมก็ต้องไปเรียนร้องเพลงกับว่าหลังปีใหม่ถ้าว่างก็จะไปเรียนเราออกอีเวนท์ทุกวันเราก็อยากร้องเพลงเรา งานเยอะก็ยังมีเวลาไปเที่ยวกับหวานใจ มีบ้างถ้างาน cancel รอเสร็จผมหมดงานไหนเลื่อนผมไปเที่ยวไม่คิดเลยไปกันหลายคนเพื่อนไปด้วยแหละคือทริปหลังกระบะพอคนมาสนใจมีความกดดัน ไม่ได้สะเทือนอะไรกับชีวิตผมผมก็ถามเขาว่าโอเคหรือเปล่าลำบากใจอึดอัดใจอะไรไหมเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนสิ้นปีนี้ไม่ได้มี plan ไปไหนครับผมทำงานยันปีใหม่แต่ว่าหลังปีใหม่อยากไปหลายๆที่เลยครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ